จิ้มจิ้มเข้าไปโอ้โห ครับมื้อนี้ผมมากินข้าวบรรยากาศริมคลองนะครับนะนี่ครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ใช่ไหมครับ ก็สวัสดีนะครับนะมื้อนี้บรรยากาศดีดีครับนะ พามานั่ง กินกุ้งแช่น้ำปลาริมคลองครับนะ คลองข้างหลังนี่เป็นคลองธรรมชาตินะครับนะ บรรยากาศดีดีครับ ลมเย็นๆเนาะ มากินกุ้งแช่น้ำปลาครับ นี่ กุ้งแช่น้ำปลา ไม่ใช่กุ้งแช่น้ำปลาวะกุ้งจิ้มซีฟู้ดไม่ได้อะ มะระขี้นก อืม อันนี้เป็นใบนะนะใบยอดมันปูนะครับนะ เนี่ย ประโยชน์เยอะมากเลยนะครับนะ ไปค้นเบิ่งใน Google ประโยชน์ของมันยอดมันปู มากมาย มหาศาล มาครับ จิ้มจิ้มเข้าไปโอ้โห พริกมันสุดมันมันมันสุกแล้วมันก็เลยไม่ค่อยเผ็ดปานใด กับมะระขี้นกมันจะเข้ากัน ลมมาเย็นเย็นครับนะบรรยากาศดีๆโอ้โห สุดยอด แต่ก็เสียวเสียวหลังนิดนึง เบื้องหลังให้ผมเนี่ยได้ครับข้ามีตัวอย่าง โผล่ขึ้นมาดึงผมลงไปในน้ำ แต่ไม่ต้องกลัวเรามีพยานแล้วเราบันทึกวิดีโอไว้ด้วย ว้าว อืม อืม ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับเนาะ เป็นเสาร์ของวันเสาร์ ได้มีโอกาสตื่นในเช้าไปตลาด ซื้อกุ้ง เม็ดเมนูแซ่บๆให้เบิ่ง ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ เฮ็ดงานก็บ่มีเวลามาถ่ายจั่งซี้นะครับ อืม อืม เดี๋ยวนี้แก่แล้ว ปลาก็หลายๆนะครับ กินจ้ำๆๆๆนะ อ้อ ผมสิสอนวินัยการกินข้าวของทหารให้ฟังนะครับนะ เป็นหยัง หลายคนเอาไปเปรียบเทียบกันเนาะ คนนั้นกินเสียงดัง คนนี้กินเสียงเบา คนนี้กินเรียบร้อย คนนี้มีมารยาท มัน แต่ละคนมันบ่คือกันนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่คน แล้วแต่คนเบิ่ง ว่าสิคิดไปแนวใด ขนาดพระพุทธรูปองค์หนึ่งนี่ปั้นแค่คนเดียวเนี่ย คนแต่คนมองสิบคนเนี่ยยังมองในมุมต่างกันไปเลยนะครับนะ ทหารเนี่ย ผมบ่รู้ดิของผมนี่ผมมันสิติดนิสัยมาตั้งแต่เป็นพลทหารนะครับนะ เขาสิบอกให้นั่งกินข้าวนี่หนีบเข่าเท้าชิด นั่งกระดานแค่ครึ่งแผ่นเขาจะว่าจั่งซี้นะ ห้ามเคี้ยวเสียงดังเขาห้าม มันก็ติดนิสัยมา อืม เบิ่นสองตัวเขามีไอ้เบิ่งอยากคำกันนะฮะ มาครับ นี่ จัดไป เนื้อมันหวานครับอีหลีนะ <laughs> กุ้งนะ แซ่บครับ นี่ กินมีหลายก่อน อุ้ย มัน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 หมื่นมันหมื่น อืม สุดยอด แซ่บ เด่นในกุ้งแบบเต็มปากเต็มคำดีครับ อืม อืมหน่อยๆที่มันอ่อน ถ้าหน่วยใหญ่มันแก่ เอาโยนในปาก อันนี้เป็นผักนะครับนะ โยนให้ไปปลากินได้ เสร็จผัก มา ตัวต่อไป อืม อืม ครับ มาครับ เนื้อกุ้งสดๆมันหวานมากเลยนะครับนะ ตัวนี้เรียกผมไม่ได้กินกุ้ง แบบนี้เนาะ หมึกกุ้งไม่ค่อยได้กินแค่ เพราะมันหาตัวง่ายหาสดๆง่ายครับมันอยู่ใกล้ทะเลก็จริงเยอะแต่มันต้องไปตลาดตอนเช้าไง อืม กินกับสะระแหน่ เข้ากันดีเดียว กุ้งครึ่งกิโล ตรงนี้นั่นพร้อมเนาะ กระเทียม ลืม มาตัวสุดท้ายแล้วครับ จะได้จบคลิปแล้วได้บัด เปิดแล้ว โอเค ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแพมีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ จะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ